เอาละครับขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะจ๊ะก็อยู่ผมใน JOHN TV อีกแล้วนะครับผมก็ ห่างหน้าห่างตากันไปพักใหญ่ๆเลยนะครับ ก็ไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะครับเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วนะฮะไม่มีไลฟ์สดเลยช่วงนี้เพราะว่าหนึ่งเราเหนื่อยจากงานทุกคนขอโทษด้วยว่าเหนื่อยคือเหนื่อยจากงานแล้วก็ไม่มีเวลานะครับโฟกัสที่งานเป็นหลักช่วงนี้นะครับแล้วก็เลยไม่มีเวลามานั่งไลฟ์สดให้ทุกคนดูนะครับใครที่ติดตามช่องนี้อยู่ขอบคุณทุกคนจริงนะ ช่องนี้ทำมาแปดปีแล้วก็ ช่วงนี้ก็ใกล้วันคริสต์มาสนะครับก็พรุ่งนี้วันคริสต์มาสละแล้วก็อีกไม่กี่วันก็คงปีใหม่นะครับก็ขอสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผมเออ ใครยังติดตามช่องนี้ตั้งแต่แรกๆนะครับใครที่ดูช่องผมมาตั้งแต่แรกๆก็ขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะจ๊ะเออเพราะว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับก็หวังว่าปีหน้าเราจะหันมานั่งทำคลิปมากขึ้นนะครับแล้วก็ อัดวิดีโอมากขึ้นนะครับเปลี่ยนจากการที่ไลฟ์สดเป็นลงวิดีโอบ้างนะครับเพราะว่าการไลฟ์สดเนี่ยทำให้ผม คิดอะไรไม่ออกมันมัน ตัน แต่ว่าจะหันมาอัดวิดีโอเกมหรือว่าเล่นเกมใหม่ๆมากขึ้นนะจ๊ะ <coughs> ก็ใครที่นะครับติดตามอยู่ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะจ๊ะช่วงนี้ก็ไม่สบายด้วยนะครับอากาศหนาวแล้วนะจ๊ะใครที่ ไม่สบายก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะเออ ดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้มันอากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับนี่ก็เริ่มหนาวมาแล้วนะครับ ก็อีกพรุ่งนี้ก็วันคริสต์มาสละก็อยากให้ทุกคนนะครับอ่าดูแลสุขภาพกันแล้วก็ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามกันนะครับไม่รู้จะพูดอะไรมากนะฮะก็หวังว่าปีหน้าจะทำให้ดีกว่านี้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามอย่างนี้ไปตลอดนะฮะ ช่วยๆกันนะครับ อยู่ๆด้วยกันไปตลอดนะครับติดตามกันเยอะๆนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยที่ผ่าน ปีนี้มาด้วยกันนะครับผ่านช่องนี้มาด้วยกันอยู่ด้วยกันมาตลอดใน จนมีซับถึง สองพัน กว่าถึงมันจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู นะครับใครที่ตามเข้ามาใหม่นะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับแชร์คลิปออกไปเยอะๆนะกดไลค์กันเยอะๆจะได้มีคนดูเยอะๆนะครับจะได้มีคนมาติดตามเยอะๆเราจะอยู่ด้วยกันไปถึงหมื่นซับนะจ๊ะหวังว่าจะถึงหวังว่าจะมีวันนั้นนะ เออหวังว่าจะมีวันนั้นถึงหมื่นซับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะทำนิดๆหน่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆหวังว่าจะมีเวลามากขึ้นหลังจากปีหน้าไปนะครับก็พยายามจะปรับเวลาให้มันดีขึ้นนะฮะเพื่อจะได้มีคลิปลงมากขึ้นแล้วก็มีวิดีโอลงมากขึ้นแล้วก็พยายามจะ หาเวลาไลฟ์สดให้ได้นะครับ พรุ่งนี้หวังว่าจะมีเวลาไลฟ์สดนะฮะ ก็ต้องดูเวลาก่อนว่าเวลาจะจะได้มาไลฟ์สดหรือเปล่า ตามจริงจะไลฟ์สดนะครับ แค่วันละชั่วโมงหรือสองชั่วโมง แต่ว่าถึงเวลาจริงอะ ไอชั่วโมงสองชั่วโมงมันทำไม่ได้ทุกคน เวลาไลฟ์สดอะมันมันเกินไปกว่านั้นอยู่แล้วอะ แล้วพอมันเกินมันก็จะแบบ กินเวลาการทำอย่างอื่นไปด้วย มันก็เลยไม่สามารถมานั่งไลฟ์สดได้แบบหลายๆชั่วโมงเนี้ย ใช่ไหม คือเราก็ต้องแบบปรับเวลาทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ขอโทษน้องๆด้วยนะครับ น้องๆคนที่ติดตามพี่อยู่นะ ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะครับ แล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังติดตามอยู่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลย นะฮะที่ยังติดตามมันอยู่ ติดตามมาตั้งแต่ sub น้อยๆจนตอนนี้ สองพัน กว่าแล้วก็ติดตามมันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ขอให้มียอด sub หมื่นไวๆ แล้วก็ <laughs> ทำคลิปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็คงจะมีถึงสักวันหนึ่งนะฮะ ไม่รู้ว่า จะท้อก่อนหรือจะหมดไฟก่อนเมื่อไหร่นะฮะ เพราะตอนนี้ก็หมดไฟไปเยอะแล้ว เพราะว่า หนึ่งการทำคลิปมันไม่ใช่เรื่องง่าย การเล่นเกมให้คนดูทำให้คนสนุก การ entertain คนสองชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนั่งพูดตลอดเนี่ยมันยากนะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย พอเราอ่ะได้มาทำเองแล้วเราเข้าใจว่า เฮ้ย การเล่นเกมทำไมคนในทำคนทำ YouTube อ่ะทำไมเขาเล่นเกมแล้วเขาตัดเหลือแค่สิบนาทีเหลือยี่สิบนาที เหลือเวลาที่มันน้อยลง เพราะว่าเขาไม่สามารถตลกได้ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีตลอดเวลาทุกคน มันต้องแบบมีเวลาที่คุณนิ่งบ้างหรือไปฟาร์มของบ้างที่แบบเงียบหรืออะไรเงี้ย มันก็จะไม่สนุกเขาก็จะตัดช่วงนั้นออกไป ก็ตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจในตรงนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยรู้สึกว่าเออเราต้องปรับเวลาใหม่แล้วก็เปลี่ยนการ ใช้ การเล่นเกมแบบใหม่นะฮะ ก็คง ปรับปรับกันไปนะครับ หวังว่าปีหน้าจะดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็สวัสดีปีใหม่นะครับ แล้วก็สวัสดีวันคริสต์มาสด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายจ้า จุ๊บจุ๊บ